เครื่อง test อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สี่ ขาที่สั่งมานี้ก็คือเครื่อง test Opto นั่นเองนะครับ เมื่อเราแกะมาเนี่ยก็จะพบกับตัวเครื่องนะครับที่มีขา test เนี่ยสี่ขา มีแบตเตอรี่ในตัวมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีปุ่ม หนึ่ง ปุ่มนะครับสำหรับใช้ในการเปิดปิดเครื่องนะครับในลักษณะกด double click นั่นเอง ไฟก็จะเป็นไฟเขียวนะครับถ้าเครื่องเปิดติดอยู่ เรามาดูขาคู่บนที่มีจุดอยู่กันนะครับ ถ้าเราคว่ำไปเนี่ยมันก็จะพบกับขา หนึ่ง สอง ของ Opto พอดี หรือว่าขา Anode Cathode หรือว่าหลอด แอล อี ดี ด้านใน สังเกตว่าถ้านำหลอด แอล อี ดี เข้าไปต่อเนี่ยก็จะพบว่ามันมีการจ่ายไฟในลักษณะติดดับติดดับให้กับ Input ของตัว Opto นั่นเองครับ ส่วน Output ของ Opto เนี่ยก็จะเป็นขาคู่ล่างนะครับ หรือว่าขา สาม สี่ ซึ่งบอร์ดนี้จะแสดง Output ในรูปแบบของหลอด แอล อี ดี สีแดง ถ้ามีการนำกระแสจากในภาพนี้มีการช็อตขา สาม ขา สี่ นะครับ หรือว่าคู่ล่างเนี่ย สังเกตว่าหลอด แอล อี ดี เนี่ยนะครับก็จะสว่าง ดังนั้นนะครับถ้าเรานำไปวัดจริงเนี่ยนะครับในเมื่อมันมีการจ่าย Input ในลักษณะติดดับติดดับให้กับหลอด แอล อี ดี ด้านในถูกไหมครับ ดังนั้นขา ซี อี หรือว่าขา สาม ขา สี่ เนี่ยมันก็จะต้องมีการนำกระแสไม่นำกระแสตามนะครับ ดังนั้นหลอด แอล อี ดี สีแดงก็จะต้องติดดับติดดับตามหลอด แอล อี ดี สีเขียวที่ทดสอบเมื่อสักครู่นี้ให้ดูนะฮะ ถ้ามีตัวเป็นๆเนี่ยเราก็สามารถมาเสียบกับซ็อกเก็ตที่เขาให้มาได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ขนานมากับไอ้สี่ขาเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ คู่บนถ้าเราสังเกตก็จ่ายสัญญาณตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นหลอดติดดับติดดับส่วนขา ซี อี หรือว่าขา สาม สี่ เนี่ยถ้าช็อตถึงกันหลอด แอล อี ดี สีแดงก็ติดนะฮะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จุดไว้บอกตำแหน่งขาหนึ่งให้เราใส่ให้ถูกต้องนะครับ คราวนี้เรามาทดลองวัดจริงในบอร์ดกันบ้างนะครับว่ามัน work หรือเปล่านะฮะ โดยการวัดเนี่ยเราจะต้องจิ้มให้ถูกด้านด้วยนะครับ ฝั่ง Input Output นะครับ สังเกตจุดตำแหน่งขาหนึ่งดีๆนะครับ ก็จิ้มให้ถูกต้องนะครับ แล้วสังเกตที่ Output ของหลอด แอล อี ดี สีแดง จะต้องมีการติดดับติดดับนะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ ถ้ามันติดค้างหรือไม่ติดเลยเนี่ยแสดงว่า Opto มีปัญหานั่นเองครับ สรุปย้ำอีกรอบนะครับ หลอด แอล อี ดี สีแดงเป็นการแสดงผลขา ซี อี ขา สาม สี่ ในลักษณะนำกระแสนะฮะ ซึ่งจะต้องกระพริบตามสัญญาณ Input สีเขียวที่ได้ทดสอบให้ดูไปแล้ว